Grenade!
เนี่ยมาอีกแล้ว
เบี่ยงหน่อยไอ้ไอ้คนนี้แม่งจองตำแหน่งนี้เดี๋ยวกูจะสไนมาล่อมันกัน
เรียงในอะนะ
เออ
เดี๋ยวจะสแนปด้วย
ไงไงเหี้ยผู้ชายเราอยู่ยากแล้วไอ้เหี้ย ขอบคุณน้องฟุกนะที่ช่วยดันนะครับ จะโดนไหมจะโดนไหมกดรัว
Mission failure. All of our forces
กดรัวแล้วกัน
The enemy's movement has been detected. Stop their bombing mission.
เฮ้ย คนมีคนโดนบอลนะ
อะไรวะ ด่านนี้ด่านกว้างไง ด่านมันเป็นแบบด่านค่อนข้างกว้างอะ
โอ้ โหไม่มีเลยโห ในรถแดงเต็มเลยอะ
Tango down.
ส้มบีเข้าบีเข้า
Tango down.
ระเบียงเราตายหน้าเอประตูเล็กตาย
นึกออกอยู่นี่แหละ เฮ้ย ไอ้ยะ
เฮ้ยมากูยิงทำไมกูยิงมันไม่โดนวะ เสียงได้ลูกใครวะ
เพื่อนเปล่า
นั่นไงเฮียจริงด้วยสัตว์เอ้ยห้องเล็กไอ้เหี้ย ได้ยินแล้ว
Enemy has planted a bomb. Stop the detonation.
เหี้ย โดนได้ไง
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
Mission success. The bomb has been disarmed.
เฮ้ยเขาเขาอ้าวกินเขาด่ามึง อะ
The enemy's movement has been detected.
ฮะ
Stop their bombing mission.
อ๋อเพื่อนผมเพื่อนผม
ฮะ
เพื่อนผม
เขาบอกว่าสัตว์
<laughs> นี่แบบ
โอ้ไม่ตายด้วยเฮียสัตว์ยิงจะจอ
ผู้หญิงหยาบหยาบ
น่ารักป่ะน่ารักป่ะขอเฟซกินขอเฟซ
อุ้ยตายเลยกลางตัวหนึ่ง
Mission failure. All of our forces are down.
อยากได้ขอเอง
เฮ้ยขอคิดนะคิดนะมี
โอ้ขอดิ
The enemy's movement has been detected.
ว่าเหรอขอได้ไงไอ้เขินพี่เขินเขา
Stop their bombing mission.
โอ้หน้าอย่างพี่ไม่น่าเขิน
เอ้ขอบคุณครับ thank follow ครับ อ้าวเฮียยิงเขาก่อนเดี๋ยวเขายิงกลับหัวหายเลยกู ชักแงกแงก อ๋อยุชมพู ยุชมพูมาดูด้วยนะสวัสดีจ้ะ ชุบชุบ
เอาอีกแก
ฮะ พี่น้องกันพี่น้องกัน
เปล่า ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออก็บอกให้ฟังไง
Mission accomplished. All enemies are down.
ร้อนตัว
แหม อ๋อน่ารักยุชมพูนี่น่ารักน่ารักมาก นะ
The enemy's movement has been detected. Stop their bombing mission.
ทุกวันนี้ซีรีส์เกาหลีในประเทศไทยกูไม่ต้องดูไอ้สัส ฟังยุ้ยเล่าชิบหาย
Move back.
สองตัววะ
ไม่ต้องเปิด
อื้อหือเสียงไม่ชัดเสียงตีนอุ้ยไม่ต้องปรับตัวเยอะมากอะเอาจริงมันจะหูฟังอย่างนี้เลยนะปรับตัวจริงครับ เกตที่มึงใช้ in-ear เพราะมึงใส่ full size แล้วมึงปวดหูหรือว่าไง
ร้อน
อ๋อ
ตอนนั้น
ตัว
กะว่าจะซื้อมาแค่แบบใส่แล้วนอนได้อะ
ยังไงวะ
แต่ดูหนังแล้วมันจะนอนดูอ่ะมันนอนไม่ได้อ่ะ
อ๋อก็เลยติดก็เลยก็ติดเป็น in-ear อะไรพวกนี้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
พี่แหบ mod เสียงแบบพี่ลงที่ไหนเสียงภาษาเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้ย
เฮีย
All enemies are down.
เสียง ภาษาอังกฤษนะครับเปลี่ยนได้ตอนก่อนจะเข้าสตาร์ทเกมอะครับ มันจะมีให้ปรับภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยครับไม่ต้องลง mod อะไรครับ
The enemy's movement has been detected. Stop their bombing mission.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วรถบรรทุก ขีดอย่าลืมเลยขอ Facebook มาเร็ว มันเป็นการแสดงนะน้องๆมันเป็นการแสดง ทั้งหมดนี้พี่ไม่ได้หื่นกามเลยในทั้งสิ้นนะมันเป็นการแสดง ใช่ครับมันมีตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้วครับน้องๆไม่ได้สังเกตเองนะฮะ
Reloading.
โอ้ thank follow นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวทำไมเขาชื่อวุฒิวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกิจไอ้สัตว์
บุดวุฒไง
อะไรนะ
บุดวุฒ
วุฒิวุฒิ วุฒิวุฒิพ่อมึงดิไอ้สัตว์ เออ เนี่ยเดี๋ยวก็นั่นแหละก็เป็นแล้วนี่ไงเดี๋ยวก็เล่นได้นะครับ
Mission accomplished. All enemies are down.
เสียงภาษาอังกฤษเท่ไปตั้งเยอะ โคตรเฮียเลย
The enemy's movement has been detected.
สัตว์
Stop their bombing mission.
สองหัว สามหัว ในตึกในตึก
Mission accomplished.
อื
All enemies are down.
ม สามหัวเบาๆ
The enemy's movement has been detected.
ไม่แน่ใจนะแต่มัน
Stop their bombing mission.
ไม่รู้ว่าพี่ไม่เล่นนะ เพราะว่าลำพังพี่เล่น Overwatch ก็ไม่มีเวลาแล้วครับ แล้วมันเป็นเกมก๊อปมาจาก Overwatch อีกทีหนึ่งอะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นทำไมนะครับ
อ่าไปหวันหนึ่ง พี่แรงเท่าไหร่วอตอะ
สามพันแล้ว
โอ้ยพอๆกันได้อยู่
แล้วเมื่อไหร่ละ
พอๆพี่อะ
พอพอเฮียอะไรเท่าไหร่ล่ะ
ก็สามพันไง
อ๋อ ไปนั่งเล่นกันเดี๋ยวไปกินปะ วันนี้มีแข่งปะล่ะ
มี
เอาเหรอ
แต่ชนะบาย
เอาเหรอเล่นโอเวอร์นะกูเดี๋ยวมึงอะ
แรงไม่ถึง
ไม่ถึงเฮียเหรอวะ โอ้เฮีย
แรงพันแปดเอ้ยพัน เก้าเอง
เฮ้ยไอ้สัตว์ โหแม่งต่างกันพันแรงไม่ได้ด้วยว่ะ
Mission accomplished.
เฮ้ยได้อยู่กิจ
All enemies are down.
มึงพันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกูลดลงไปให้เล่นกับมึงก็ได้เพราะว่ามันต่างห่างกันได้พันหนึ่งอ่ะ เพราะ
ประมาณพันเก้าหก สิบอ่ะ
The enemy's movement has been detected. Stop their bombing mission.
นานเล่นที
เร็วๆนี้มันจะ แข่งบิ๊กเฟสแล้วด้วยเฮียโอเวอร์
ไม่ต้องลดล็อก แต่ผมขึ้นไปเอง
เยเดอร์โคตรคูล
<laughs> ไม่รู้วันไหน
เฮีย สังสีมาสังสีมาตัวนั้นเจ็บแล้ว
อ่าจังเลย
Wow, sweet.
ไม่ตายอ่ะ
Cover me, I'm reloading.
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะเสียตังค์นะไอ้พาราไดพาราดินพาราไดซ์เนี่ยนะ
Reloading. Wow, sweet. Reloading.
กระจก
โอ้ thank follow จ้า ใครมา follow เอ่ย คนคนนั้นต้องเป็นเด็กน้อยน่ารักแน่ๆเลย
เนี่ยผมได้ยินเสียงตรงนี้วะ
น้องสุพิชัย นะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีจ้ะ
โอ้โหโอ้โห
พี่ต้องอ่านพระสุพิเดี๋ยวกัน ต้องอ่านสุสุ พี่อ่านถูกปะวะเฮ้ยมันต้องถูกดิหรือเปล่า เอาเป็นว่าสวัสดีจ้ะ เกียรติอย่าคิดสั้นนะ มันไม่ดีเกียรติไม่ดีคิดสั้นไม่ดี
ฮะ ตรงนี้ปลาหลงโบ
เออมึงปาเสร็จแล้วมึงยิงถังระเบิดตายไปเลยมึงมั่นใจปะ
ใช่
เอาเดี๋ยวอ่ารอปานะ เพียงว่ะ อ่ะยิงตายไปเลย
อ้าว
Mission failure. All of our forces are down.
ไอ้เหี้ย
<laughs>
The enemy's movement has been detected.
ถ้ามันตาย เราตายเราก็เสียดิ
Stop their bombing mission.
เออว่ะเออว่ะเนอะจริงๆมันต้องปาไปก่อนพอมันตายแล้วค่อยยิงใช่ไหม
เออ ไอ้นึกไม่ทัน
เออ
แย่เลยเสียศักดิ์ศรีเลยอย่างนี้
เนี่ยเธอสีชมพูเธอลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูนี่มันฟุ้งฟิ้งหรือเปล่า โอ้โหเหี้ยสองตัวว่ะโอ้โหยิงตอนนั้นต้องเยอะไม่ตายนะ บี สอง บี สอง ซากคู่เลย
ผมจะ
อันแน่ <laughs>
เดี๋ยวเด้อ
All of our forces are down.
น่ะเท่าแพ้เพราะพี่เลยเนี่ย
เออมันต้องอ่านว่ายังไงอะ
The enemy's movement has been detected. Stop their
สุพิชยาเหรอ เออมันอ่านเป็นยังไงอะ แพ้กับว่าก็โทษเอ็กต้าเฮียเอ็กต้าแม่งกาก
ไม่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  ไอ้แตกจะเปิด เตียง
เฮ้ยสบาย พี่ยิงไปแล้วตัว ยิงให้แล้ว เพราะพี่จำชื่อเราได้แต่ว่าพี่จำชื่อตัวภาษาอังกฤษเราได้แต่พี่อ่านอ่านอ่านไม่อ่านไม่ถูกไงเมื่อกี้เหมือนรีบอ่านไป แต่แต่ลองมาดูตัวสะกดมันดิ เห็นปะ
Enemy contact. Enemy contact. Enemy down.
ไม่รู้อะ เมื่อกี้เห็นตอนแรกขนมใครขปูน้อยอะเขาใช้สี สีเขียวแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นสีน้ำเงินได้ไงเนี่ย
All enemies are down.
น้องฟุกน้องฟุกทำไงนะ หรือไม่ได้ทำอะไรแล้วมันเปลี่ยนเลยอะ อันนี้